บุญเป็นที่พึ่งอันแท้จริง ขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมาฉลองอุโบสถณวัดบ้านทุ่มตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษระหว่างวันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคมถึงวันพุธที่ 3 มกราคม 2567 ร่วมงานบุญมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่พร้อมรับอานิสงส์ได้ทุกสิ่งน่าอัศจรรย์ใจ กำหนดการจัดงานมีดังนี้วันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคมพิธีเปิดงานและลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ เวลา 7:29 น.ยกธงชัยถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรเวลา 8:30 น.พระสงฆ์ประชาชนพร้อมกันที่บริเวณพิธี เวลา 9:09 น.ประธานในพิธีประกอบพิธีจุดเทียนโต๊ะเครื่องบวงสรวงเทพเทวดาบูชาฤกษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์รำบวงสรวงเวลา 10:09 น.พิธีเปิดงานฉลองอุโบสถผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เวลา 13 นาฬิกาพิธีสวดถอนวิสุงคามสีมา เวลา 15 นาฬิกาลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์เวลา 17 นาฬิกาบวชชีพราหมณ์แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน เวลา 19 นาฬิกาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์9รูปเวลา 20:19 น.พิธีพุทธาภิเษกสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีตลอดคืนวันจันทร์ที่ 1 มกราคมเวลา 7 นาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เวลา 9 นาฬิกาญาติโยมเข้ามาร่วมทำบุญปิดทองลูกนิมิต เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เวลา 19:30 น.เจริญพระพุทธมนต์เย็น เวลา 20 นาฬิกามีมหรสพสมโภชหมอลำซิ่งปะทะมวยไทยสุดมันและภาพยนตร์ตลอดคืน วันอังคารที่ 2 มกราคมวันทอดผ้าป่าทุกสาย เวลา 7 นาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณร เวลา 9 นาฬิกาพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีทุกสายตลอดทั้งวันเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร เวลา 19 นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์เย็น เวลา 20 นาฬิกามีมหรสพสมโภชหมอลำซิ่งมวยภาพยนตร์ตลอดคืน วันพุธที่ 3 มกราคมวันตัดหวายลูกนิมิต เวลา 7 นาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณร เวลา 9:30 นาทีประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เวลา 10 นาฬิกาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร เวลา 12 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันพระสงฆ์รับทักษิณานุปทานเวลา 13:59 นาทีนางฟ้าอัญเชิญมีดมงคล9เล่มประจำจุดทั้ง9จุด เวลา 14:29 นาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์9รูปเจริญชัยมงคลคาถาประธานในพิธีเจ้าภาพลูกนิมิตประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตพระสงฆ์ประจำอาสนะประกอบพิธีสวดยติทักนิมิตเวลา 15:09 นาทีประกอบพิธีถวายโรงอุโบสถ ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนา เวลา 19:39 นาทีพิธีอุปสมบทนาคเอกนาคชัยเป็นอันเสร็จพิธี ติดต่อสอบถามพระสมุมาโนชญาณธรรมโมเจ้าอาวาสวัดบ้านทุ่ม 084 479 1882